เจอนะคะทุกคน สมมติใส่เบิ่งเนาะ
สบายดีสวัสดีเนาะทุกคนค่ะเขาต่อ อี พี สองเลยเนาะทุกคน สบัวก็สิพาย่างไปย่างเหรียญแถวสะพานแถวฟิวเจอร์ในห้างเนาะทุกคนเนาะ ในแถวรังสิตสบัวก็สิย่างให้เบิ่งว่ามันสิมีอิหยังเนาะพี่น้อง ในห้างสบัวก็บ่เคยเข้าจักเทื่อสบัวก็สิพาไปชมเด้อพี่น้องว่ามีหยังในห้าง
ทางคนล่ะ เฮาก็สิหาทางข้ามไป ฟิวเจอร์ สมมติว่ามามัวๆแหน่นิดนึงดอกพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะ มาหาย่างลิ้นซ้ำวะ มันได้ เป็นไปได้ก่อน ฮัลโหล สูงค่ะสูงค่ะ พี่น้องใกล้สิฮอดแล้วนี่ฟิวเจอร์ ชิว่าจะถ่ายวิวให้เบิ่งก่อนไปฟิวเจอร์บัดนี้ เนาะวิวแถวรังสิตพี่น้อง ประเทศไทยแถวรังสิตนะพี่น้อง ยามแลงเนี่ยเนี่ย เดินนะ หายางลินพี่น้องหายาง หายางลินพี่น้อง หายางลินรังสิตเด้อ หายางลินรังสิตนะสะพอเด้อพี่น้อง ตอนนี้สะพอสิยางไปฟิวเจอร์ก่อน ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเราก็สิถ่ายวิวให้เบิ่งเนาะ พระเจ้าขายเครื่อง สมมติว่าจะไปซื้อของหมู
ย่างไปย่างมาเจอลุงเลาขายไม้ อ่าตั้งกล้องขาตั้งกล้องพี่น้องเอ้ยสบัวก็ ถามเพิ่นเนาะให้เพิ่นหมุนให้เบิ่งว่าเออมันใช้จั่งใดเลยอยากได้อันหนึ่งเนาะสบัวก็ซื้อช่วยเพิ่นอันหนึ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ให้เพิ่นหมุนให้เบิ่งอยู่ว่าเออเฮ็ดแบบใด สบัวก็ซื้ออันหนึ่งช่วยเพิ่น
คนจะบอกก็ได้ซื้อไม้แบบตั้งกล้องแล้วเนาะร้อยหนึ่งซื้อน้ำพ่อค้าเพิ่นขายแถวนั่นสะพานนี่แหละซื้อซอยเพิ่นพี่น้อง เสียงรถดังแน่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ฟิวเจอร์นะคะทุกคน สมมติถ่ายให้เบิ่งเนาะ สมมติก็สิไปย่างอยู่แป๊บหนึ่งไปย่างเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้อง จะหน่อยจะสิไปย่าง สมมติเที่ยวมาเนี่ยสมมติลุยเที่ยวพี่น้องเอ้ย หายางลินยางแป๊บหนึ่ง บรรยากาศคนมารอรถตู้พี่น้องเลย นั่นนี่แป๊บหนึ่งพี่น้องเลย ซื้อของก่อนร้านร้านเขายังไม่ทันได้ปิดพี่น้อง ซื้อแล้วได้ของแล้ว ก็จะมาดู สมบอกก็สิเขาไปในฟิวเจอร์เบิ่งเนาะพี่น้องสมบอกก็บ่เคยเขาจ้าแต่สิเขาไปย่างเบิ่งแป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็สิย่างออกมาสิเขาย่างสิลองเขาไปย่างข้างในฟิวเจอร์เนาะสมบอกบ่เคยเขาไปย่างจักเทื่อก็เทื่อได้มาสมบอกก็สิย่างถ่ายให้เบิ่งเลยเนาะพี่น้องฟิวเจอร์รังสิตประเทศไทยนะทุกคน ฮะลุย มื้อนี้สิบ่ลุยขนาดพี่น้องเลย ยามแลง ไปแล้วทุกคนสบายสิลองเข้าไปย่างเบิ่งข้างในฟิวเจอร์แป๊บหนึ่งเด้อรองเท้ามันนี่ใส่มาแบบลืมใส่รองเท้าใหม่มาลืมเปลี่ยนรองเท้ามาพี่น้องเอ้ยกะยาละย่างจนหอบถีบหอบแดนเฮ้ยเห็นหน้าเด็กไม่ได้นี่เนาะพี่น้องเขาต้องตรวจอีหยังเปล่าอ่ะสิย่างเขาไปเบิ่งก็แป๊บหนึ่งข้างในพี่น้องคนคือหลายแท้วะ
ของในข้างในก็จะมีค่อนข้างหลายอย่างเนาะพี่น้อง สาวบัวก็สิย่างถ่ายให้ชมเด้อพี่น้อง สาวบัวก็บ่เคยเข้ามา
โอ้พี่น้องเขาจัดอย่างสวยงามเลยอันนี้คือข้างในฟิวเจอร์เด้อพี่น้องอย่างฉันบอกว่าเพื่อเขามาจักเทื่อกำลังสิเข้ามา
เครื่องประดับประดาแว่นตอกแว่นตาสร้อยแสมีเบิดพี่น้องเอ้ย เสียดายแต่บ่มีเงินซื้อ <laughs> หาย่างเบิ่งซื่อๆได้แต่ของกินนิดๆหน่อยๆพี่น้องเอ้ย สาวบัวก็ได้ย่างถ่ายให้ชมให้เบิ่งกันเนาะ ก็สาวบัวก็บ่เคยเข้ามาแหน่ สาวบัวก็อยากมาเบิ่งว่าเออเขาขายหยัง นี่เนาะทุกคนก็ข้างในมันก็จะประมาณนี้อ่ะสาวบัวก็ถ่ายให้เบิ่ง มันก็งามอยู่พี่น้อง เออเขาจัดก็งาม เขาจัดเป็นโซนเป็นโซน โซนของกินก็โซนของกิน โซนเสื้อผ้าก็โซนเสื้อผ้าต่างหากเนาะ เออมันก็น่าย่าง คนก็ค่อนข้างหลายพี่น้อง สาวบัวก็ย่างย่างเบิ่งไปเนาะ ตามประสาสาวบัวเนาะ สาวบัวไปคนเดียว <laughs>
ชีน่ากินมากเลยอะ
สิบบาทสแกนได้เลยจ้า
เค้กน่ารักมากเลย
จ่ายครึ่งเดียว เสื้อผ้าที่มาแรงในคอลเลคชันของมิดีไซน์เนี่ยเป็นเสื้อผ้าแนวไหน
จะบ่ซื้อเลย
ด้านหน้าเลยเป็นเสื้อคอแบบนี้เลยนะคะอ๋อจะเป็นขนฟูฟุ้งฟิ้งแบบนี้ใช่ไหมคะ น่ารักมากๆร้อยห้าสิบสแกนไปเลยค่ะ จ่ายครึ่งเดียว
สาวบัวก็ย่างไปต่อเด้อพี่น้อง ย่างให้เบิ่งเนาะ นี่อีกแถวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นแถวเป็นแถวเป็นซอยเป็นซอยให้เราย่างเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าอย่างเดียวเนาะ ค่อนข้างหลายเนาะเสื้อผ้าพี่น้องมีแต่ตัวงามงาม หมวกก็ค่อนข้างหลายเนาะ อันนี้มันเป็นอีกโซนหนึ่งเนาะพี่น้อง
ทุกคนซับว่าสิกลับเลยเนาะซับว่าเขาไปย่างเลยเนาะทุกคนคือเห็นนั่นแหละซับให้ฟิวเจอร์เนาะ ซับว่าก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อดอกเพิ่งจะ เพิ่งจะเข้าครั้งแรกนี่แหละพี่น้องซับว่าจะนั่งรถกลับเลยเด้อพี่น้องคลิปนี้ค่ะ เอ่อพาเที่ยวพาส้มฟิวเจอร์รังสิตอยู่ประเทศไทย เนาะทุกคนก็จะประมาณนี้เด้อสบอก็จะขอลาไปก่อนฝากทุกคนเนาะกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปสบอต่อๆไปเนาะว่าสบอสิพาไป เอ่อเจียวส้มไซแล้วก็ เอ่อมีหยังคลิปเกี่ยวกับหยังเนาะพี่น้องเนาะ พ่อก็จะไปก่อนเด้อพี่น้อง บายดีสวัสดีของได้เพียบเลยพี่น้องกลับได้เลยพี่น้อง.